โอเคเรามาเริ่มชั้นแรกกันนะคะ ชั้นแรกเนี่ยจะเป็นสกุชี่แบบเล็กๆ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ก็ก็จะมีอันนี้เนี่ยเป็นโมจินะคะโมจิ The Bear School ค่ะ อันนี้ซื้อมาจากสำเพ็งนะคะ อันนี้พอจำความได้อยู่ ก็ slow นะคะ อันนี้ เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวคอลเลกชันให้ดูนะคะ ก็จะเป็นของกระจุกกระจิกทับๆกันนะคะในนี้เนาะมานะคะชั้นนี้เนี่ยจะเป็นของที่แบบชิ้นใหญ่ ๆ แบบจัมโบ้นะคะ ก็จะมีเป็นตัวนี้เป็นไอเนี่ยไอตัวนี้นะคะ เป็นแกะหรือเปล่า แล้วก็มีเป็นเค้กไฮยารุมีมีไส้กรอกยืดนะคะ มีแก้วลูซิโอ มีแทงเกอร์ มีพีชไอบูมีจัมโบ้สตรอเบอรี่ มีแทงเกอร์อะไรบาบาบาค่ะ นี้ต่อมานะคะเป็นชั้นนี้นะคะ เป็นชั้นที่สามชั้นสุดท้ายแล้วจะเก็บของที่แบบไม่ค่อยแท้กับของแท้ปนๆกัน ของแท้ก็จะมีแบบพวกขนมปังปอนลีลักคุมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เยอะแยะนะคะ แมวงี้ เอ่อ อะไรอีกโมจิยืดนะคะ โมจิยืดแบบนี้ เอ่อ อะไรอีก ส้มสกิทอยอ่าแล้วก็อะไรอีกอ่ะ อืม อ่าคูมะเหมือนกันนะคะ เป็นอยู่ในลีลาคูมะนั่นแหละนะคะตัวสีขาว อันนี้เป็นสกุชี่ homemade ค่ะ น่ารักไหมอ่ะ <laughs> ตลกอ่ะ แต่ slow มาก slow มากค่ะ อาจจะได้ยินเสียงอะไรรบกวนนะคะ เพราะว่าชาวบิ๊กไบค์กำลังมาแรงค่ะตอนนี้แรกเนี่ยจะเป็นสกุชี่แบบเล็กๆ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ก็ก็จะมีอันนี้เนี่ย